สบายดีทุกท่านยินดีตอนหับเข้าซูซามต่ออนุรักษ์ภาษาวรรณคดีและวัฒนธรรมลาวเมื่อนี้พวกเห่าจะมานำสเนองานทะแรงคาวปีดทองเที่ยวลาวซ่องผ่านสาวซีและสะเริ่มสะลงล่วงระบางเป็นหมอละดโลกขมหอบเสาวแปดปีที่แข้งล่วงระบางสู่ทานฝังรายละเอียดจะเป็นแนวเบบนั้นเสินทานหับฝังพร้อมกันเลย วันที 15, ่15มังกรปีส่งพันสาซีแควนล่วงะบางได้จัดงานทะเลขาวปีทองเทียวลาวส่งพัานสาซีและจะเริ่มสล้างล่วงะบางเป็นเมืองมรดกโลกขุมหอบเสาแปดปีการห้างห้าก,กะเกี่ยมงานดังกลาวนี้ได้เริมเตเดือนตุลาปีส่งพันเสาซ้อมเป็นต้นมา ซึ่งประกอบมีบรรดากิจกรรมต่างๆค่องแควงรวมทั้งหมดเกา้าแผนงานคือ 1. การโฆษณาประษาสัมพันธ์มีทอ่งเที่ยวลาวปีสองพันสาวซีสงการปรับปรุงโครงลางพื้นท่านขนาดน้อยให้เก่าการทองเที่ยว 3. การสร้างขีดความสามารถและคะแน่นงทงเที่ยว 4. การปลูก,กจิตสำนึก 5. การเผยแพร่ระเบียบการและนิติกรรม 6. ก,การจัดระดับมาตรท่านของเซโปบปอล่าวและมาตรท่านอาเซียน 7. กิจกรรมการสร่งเสริมการท่องเที่ยวภายในและต่างประเทศ 8. การปรับปรุงระบบข้อมูลข่าวสารการออกแบบและการจัดพิมพ์สื่อสิ่งพิมพ์โฆษณาการท่องเที่ยว การสร้างความเข้มแข็งให้พักธุรกิจนั้นแมนแผนง,งานทางเก้าแผนง,งานต่อไปเสิร์ทานหับฟังกิจกรรม41กิจกรรมในวนี้มีกิจกรรมหลักเกดกิจกรรมคือ1พิธีเริิมสล่องปีท่องเที่ยวลาวซ่องพันสาวซี 2. งานบุญไล่เหงือไฟ 3. งานสัปดาวัฒนธรรมและท่องเท ap si ี่ยวบรรดาแควงภาคตาเวนตกเสียงเนื้อและนครโฮจิมินโซโซเวียดนาม 4. งานงามแทโอ้ล่วงพบางครั้งที่ส่องที่สะท้อนเฮอหินความเป็นล่วงพบางงานเทศกาลอาหารพื้นเมืองงานวางแสดงสินค้าหัตถกรรม สาธิตกิจกรรมที่ติดผ่านกับวิถีชีวิตท,ที่เป็นเอกลักษณ์ของแควงห้างานประกวดดนตรีเพื้นพื้นเมืองหกกิจกรรมขี่รถที่เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมเจ็ดงานบุญซวงเหือนอกจากนี้ยังมีงานตลาดนัดลาดสร้างของ การจัดทัศนศึกษาเยี่ยมยามและแลกเปลี่ยนบทเรียนห่วมกับประเทศเพื่อนบ้านและการจัดการแสด,แดงศิละปะวรรณคดีเพื่อโฆษณาแลกเปลี่ยนทางด้านวัฒนธรรมทางภายในและต่างประเทศและอีกหลากหลายกิจกรรมนอกจากกิจกรรมดังกล่าวแล้วอยู่บรรดาเมืองยังมีกิจกรรมต่างๆเ่น การท่องเที่ยวทางด้านกสิกรรมและธรรมศาสตร์ที่เมืองภูคูนบุญประเพณีกินเจียงข้องเผามงและบุญประเพณีปดปีข้องเผากุมมุนครล่วงผะบางบุญประเพณีข้องเผาลือเมืองปาอ้าอูงานวางแสดงเครื่องหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาที่บ้านจานเนื้อเมืองจอมเพชร บุญออกพันซ่าสวงเหือเมืองเสียงเงินบุญบางไฟที่เมืองนานและอื่นๆ่นปีซ่องพันสาซ้ำพานมานี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวสุม่มล่วงพอบางทางมดหนึ่งล้านสาวเก้า พันหกหอยเก้าสิบแปดเทือกขนถ้าเทียบสปีพานมาเพิ่มขึ้นสี่หอยเก้าสิบเอ็ดเทือกขนเท่ากับเก้าสิบเอ็ดส่วนห้อยในนี้มีนักท่องเที่ยวภายในซ่องห้อยหกสิบห้าเทือกขนเทียบสปีพานมาลดลงสิบห้าพันเทือกขนเท่ากับห้าส่วนห้อยและนักท่องเที่ยวซากกลุนมี เจ็ดหอี่เถือขนเพิ่มขึ้น5้าหอยเจ็ดเทือขนเท่ากับหนึหอยเก้าสิส่วนหอยเสียคาเสจจายข้องหนักทองเที่ยวได้ท้งมด, 5, 59, 000, 7, 8, 19, 000, ดห้าหอยห้าล้านเจ็ดหอยแปดสิบสิบแปดดอลลาร์สหรัฐเทียบเซอร์ปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น3ามหอยสีล้าน4ี่หอยหกพันหอยสาวห เท่ากับ155ส่วนหอยในปีส้อมพันซาวซีนี้คาดไม่ว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวลุ่มพระบางมีส่องระดับคือระดับกลางและระดับสูงแน,น่นันได้แบ่งออกเป็นส่องประเภทคือประเภทนักท่องเที่ยวภายในและนักท่องเที่ยวต่างประเทศสำหรับนับท่องเที่ยวภายใน ระดับกลางเมนคาดว่าจะมีประมาณ1นหอยแปดซองพยหกเถือขนและระดับสูงประมาณสามพันสามหอยเจ็ดสิสาองหอยห้าสิเกาเถขนสำหรับนักทองเที่ยวต่างประเทศระดับกลางประมาณเกาหอยสี่สิบองพันยเจมเถือขนและระดับสูง หล้านสีน 5, 000, ่เส้นห้าพันสี่หอยเกเก้าเขุนและคาดว่าจะสร้างไหล่หักใดระดับกลางนี้ประมาณ 6, 000, 6 15, 000, ล้านหกหอยสีหล้านห้เส้น19บเกพันหนึ่งหอยหกดอลลาร์และระดับสูงเมนเก้ายเกล้าน7จ็ย 7 3 9ดาสาดอลลาร์สหรัดแรงทงเที่ยวแมนได้หับการพัฒนาคุมครองและหักซ่าห้คงขุนค,คาปัจจุบันทั่วแควงมีแรงทงเที่ยวถังมดุดส่งหอยเสาแป้นแหงเนินนั้นแรงทงเที่ยวธรรมาศาสมี์มี1 1หอแหง แรงองเที่ยววัฒนธรรม7 8แห่นแลงและแรงองเที่ยวประวัติศาสตร,ร์มี39แหงเนอนนันสะทานทีองเที่ยวที่ได้เปิดบริการให้แค่เข้าไปเที่ยวสุมแล้วมี1 5 8แห้แป้งทานประธานจัดงานทะเล่งขาว ได้แสดงความสมเสยต่อการประกอบส่วนและการสนับสนุนของบรรดาหัวหน่วยธุรกิจทางภาครัฐและเอกชนและเสิญส่วนบรรดานักท่องเที่ยวทัางภายในและต่างประเทศเข้ามาเที่ยวสมแขว,วงลว่พผาบางให้นับมือนับไล่ขึ้นและยินดีตอนหับทุกทุกทานเข้าสู่ดินแดนหมอดกดลกแห่งนี้ด้วยความอบอุ่น ผ่านไปนั้นทานได้หับฝังเกี่ยวกับงานทะเงขาวปีทงเทียวลาวซ่งพันสาวซีและสะเริ่มสะลองล่วงพะบงังเป็นหมอระดกโลกขมหอบสาวแปดปีที่แขวงล่วงพะบางในวันที่15้ามังกรปีส่งพันสาวซี ข้อขอบใจข้อมูลจากพานกทะเล่งข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวแควงล่วงพะบางในคลิปต่อไปพวกเขาจะมานําเสนอข้อมูลและความรู้ที่เป็นประโยชน์แก่ทานฝั่งอีกว่างวาทานจะติดตามหับฟังนํากันเนาะ ขอขอบใจทุกท่านที่ติดตามก่อนจากกันมื่อน,นี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้สร้างต่อได้เด้อท่านจึงจะได้หับความรู้และข้อมูลดีๆจากพวกเราเป็นประจำและพบกันมาในะคลิปต่อๆไปสบายดี